ไปไม่ได้ลูก
สงครามระหว่างพี่น้อง เออเอ
พระไทยเย็นนะเพคะ
อ อย่ามองใจ
เข้าอีกแล้วแกมา
หมูลูกแมว
เป็นหน้าที่พี่ไป
รักษาแผลก็ดีไหม
ในสงคราม
เด็กพ่อให้ที่เขาไปด้วย
เจ้าพี่พระไทยเย็นนะเพคะ
กับแม่นะ
ไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ
องค์ยังเป็นเด็กยังไปไม่ได้
ไม่ต้องกลัวลูก
ใช่พระเจ้าค่ะ
อยู่กับลุงเนี่ยพะยะค่ะ
ไปไม่ได้
เตรียมตัว
จะดูแลให้ อย่างงองแงไปเลยพระองค์
ที่เขาอยากไปลูกหมูลูก
ไม่ได้
ลืมนะ
แมว
คำพูด ที่ให้ไว้
หัวไม่ลืมหรอกจ้ะ
พรหมทัต น้องชาย เมียขอห้าม อย่าฆ่าฟันพันรง ในสงคราม
เด็กพ่อแล้วกลับมาหาทีกับอู้ไวๆนะพระเจ้าคะ
จงพยายาม่ช่วยแก้ แต่โดยดี เพราะเป็นศึกพี่เคย กับน้องเมีย จงพยายามไกลเกลี่ย
เตรียมเตรียมเตรียมพวกเรา
เสียนะพี่ จะได้เลิกฆ่าฟัน กันเสียที พรหมทัตน้องนี้ มิใช่ใคร
พี่จะพยายามสงบศึก
เด็ก
ไปด้วยดีเราไป
ขอพระทัยเพคะ
พ่อ
ด้วยดี
พมทัต
เด็กแม
ผ่านพึก
่ที่เขาอยากไปพระเจ้าค่ะ
สักแค่ไหน
ไปไม่ได้หรอกลูก
ไปไม่ได้พระองค์ไปไม่ได้
ถ้าไม่ฟังเหตุผล ก็จนใจ พี่จะยั้งมือไว้ ไม่ฆ่าฟัน
เด็กพ่อ
หันมาสั่ง
กลับมาที่เขา
ที่คาวุ
ไว้นะพระเจ้าค่ะ
อย่าเทือนแช่ จงเชื่อฟัง คำแม่
หนูไปด้วยไม่ได้เลยเสด็จพ่อ
ณจอมฟัน
ไม่ได้ลูกไปไม่ได้หรอกลูก
เสร็จจาก ศึกทัพมหา เอ้ยกลับมาพัน จะถนอม จอมควัน มันดังเคย
เด็กพ่อแล้วรีบกลับมานะพระ
เจ้าพี่รีบไปนะเพคะ
เสด็จพ่อจะ
รีบ
เจ้าค่ะ
รีบ
ไปเตรียม
กลับนะ
มาลูก
ตัว
เพคะ
ไปพวกเราไปทหารไป
ลูก
ไป
คุณหมู
อย่าดูแลพะยะค่ะ
คุณแมว
ไปทหารไป
มีอะไรพะยะค่ะ
ฟังรับสั่งจากเราทั้งสองจงเร่งดูแลทีคาวุ ส่วนเราจะตามเจ้าพี่ไปจำเอาไว้อย่าให้ทีคาวุออกจากตำหนักนะ
พะยะค่ะ
แม่
เดี๋ยวแม่จะรีบกลับนะลูก
เด็กแม่
องค์หญิงจะไปดีนะพะยะค่ะ
เชิญประทับก่อน
แม่จะรีบกลับ
องค์
พระเจ้าค่ะ
นะลูก
หญิงมีคำสั่งไม่ให้ไปนะ
ลุงหมูลุงแมว
พะยะค่ะอะไรทีเขาวุ
อะไรพระเจ้าค่ะ
ไม่รู้หนูไม่ยอมหนูจะไปกับเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไปไม่ได้
ไม่ได้
นั่นน่ะสิ
ถ้าหากลุงหมูลุงแมวแม่จีเขาว่าไปหนูจะตั้งใจซ้อม
เสด็จแม่สั่งไว้แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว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 หมู
เดี๋ยวพระเจ้าค่ะ
เด็ดแม่
ใจเย็นใจเย็น
องค์ท่าน ฟังก็กระหม่อมก่อนพระเจ้าค่ะ
เอาไงดี เออ
เอางี้ พระองค์ไปก็ได้แต่ต้องแอบแอบซ่อนๆหน่อยนะอย่า
เออ เอา
ได้ได้
ให้ศัตรูเห็น
ไปก็ได้แต่อยู่
ถ้าอย่างนั้นไปจ้ะลุงหมู
ถ้าพูดคำไหนลุงพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น
ใช่
ได้ลุงหมูลุงแมว
อย่าเกเรนะ
ได้ได้
ไปเอามอเตอร์ไซค์ออก
ไม่มี
ฮะไม่มีแล้ว
กุศลลาดแหวกพ้นเอ้ยทหารไป เอ้ย ผมมาทัด น้องชายเออเออ เออ คนในการเออเออ เออ คนในการ
พรหมทัต ชาญชัยเอ๋ยต่อไปพลันเออเอย ท่านเป็นใคร ใหญ่กัน เออเออ เออ เออเออจงตอบมา เออ เออเออจงตอบมา
ผู้ที่ยืนอยู่ต่อหน้าข้า คงจะเป็นพรหมทัตอนุชา ของศรีผสม ถ้าใช่อนุชาของศรีผสม ข้าก็คือเสด็จพี่กุศลราช นำเสลี่ยงเงินเสลี่ยงทองมารับเจ้าเข้าพระราชฐานโกสัมพีเชิญเถิด
หยุดวาจาของเจ้า ข้าพรหมทัต อนุชาเพียงองค์เดียว แห่งแผ่นดินกบิลพัส มีพระพี่นางเพียงสองพระองค์ คือพระพี่นางศรีผสม และมณฑาทิพย์ ส่วนกุศลนาราชหาใช่บุรุษร่วมสายเลือดไม่ และที่ข้าเดินทางมาครั้งนี้ เพื่อทวงความแค้นทุกสิ่งทุกอย่างคืนสู่แผ่นดินกบิลพัส เกียรติยศ ศักดิ์ศรี และพระพี่นางของเราทั้งสองพระองค์
พรหมทัต ถ้าเจ้าไม่ถือว่าข้าเป็นเชษฐบันดรแล้วก็ ข้าไม่รู้จะว่าอย่างไร แต่มาครั้งนี้ ข้าไม่ได้มาทำศึกกับเจ้าแต่เจ้าจะต้องการทำศึกกับข้า ข้าไม่ขอสู้เจ้าดอกกลับไปซะเถิด
ขอเดชะพระองค์ท่านจะมัวพูดพร่ำไปทำไมกุศลราชทำมินเกียรติพระองค์อยู่แล้วจะปล่อยไว้ก็หากระไรอยู่ฆ่ามันเลยที่พระเจ้าค่ะ
ขอบใจเจ้ามา กุศลนารา ข้าให้สัตย์คำมั่นสัญญาไปแล้วว่า ถ้าปัตตภีนี้ มีข้าพรหมทัต ก็จะไม่มีเจ้ากุศลนารา เมื่อข้าเดินทางมาแล้ว ข้าก็ต้องได้หัวเจ้ากลับไป
ทหารระวังตัว
ฆ่ามันให้หมด
เข้าไป
กลับไปเถิด
ข้าไม่กลับ
อย่าเอาชีวิตกันเลย
ยังไงข้าก็ไม่กลับ
พรหมทัต
จนกว่าจะได้หัวเจ้าข้าถึงจะกลับกบิลพัส
เจ้าไม่นับถือว่าข้าเป็นเชษฐบันดรแล้วล่ะก็ แต่ก็ให้นึกเห็นกระสีผสมบ้างเถิด
ข้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
อย่าให้ไพพลทหารต้องมาลบตายเพราะความโกรธแค้นของเจ้าเลย
ถ้าเก่งจริงก็เข้ามา
ฆ่ามันให้หมดทุกคนเลย
เข้ามาเฮ้ย มันเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หาทุกคนตามมันไป
พระเจ้าค่ะฆ่ามัน
โอ๊ย สีผสม
เจ้าพี่
พี่ขาว
พี่คะมาทำไมลูก
พี่กบู
เจ้าพี่
เห็นไหม โอ้ดีกบูดูต้นทาง
หาร
ระวังให้ดี
ระวังไว้
เกิดอะไรขึ้นไหมคะ
ป้องกันไว้
พี่คะ ไม่รู้มาทำไมลูก
ช่วยดีกบูด้วยหนูกลัว
พี่คะ
ดูแลคุ้มกันพระองค์ท่านไว้ให้ดี
เจ็บแม่
ทำไม
เจ้าพี่
มาทำไม พาลูกมาทำไม รีบพากันหนีไปเถิด
ไม่เพคะ หม่อมฉันเป็นห่วง
โอ้ย
เด็ดพ่อ
หม่อมฉันอยากเจรจากับพรหมทัต
โดนฟัน
โดนแทง
เด็ดพ่อ
ทรงโปรดให้หม่อมฉันได้เจอพรหมทัตแล้วเจรจาดีกว่าเพคะ
สีประสม
มาทำไมลูก
ไม่ทันแล้ว
ไม่นะเพคะเจ้าพี่
บัดนี้ กษัตริย์กุศลราช หมดเขี้ยวหมดเล็บ
ได้
กลายเป็นสามัญชนคนธรรมดาแล้ว รีบพาลูก
เด็ดแม
รีบพาลูกหนีไป
่
เจ้าพี่
แม่เด็ดพ่อหนูจะอยู่กับเด็ด
ที่เขา
หม่อมฉัน
พ่อ
ไปเถิด
จะอยู่ด้วยเพคะ
สีประสม
ไม่ต้องห่วงพระราชวังเถอะพระองค์ปล่อยมันไม่เถอะนะไม่ตายเราก็หาไม่ไม่ได้
ใช่แล้วพระองค์ท่าน
หาได้
รีบหนีไปก่อนเถอะพระเจ้าค่ะ
อยู่กับเด็ดพ่
หม่อมฉันจะอยู่
ไปเถิด
อ
กับเสด็จพี่
อยู่ไม่
ในเมื่อเป็นแบบนี้
ต้นทางไว้นะ
ได้จะอยู่กับเด็ดพ่
พี่จะพา
พี่กะบู
อ
เจ้ากับลูกหนี
ไม่ต้องกลัวนะลูกไม่ต้องกลัว
ทหารเตรียมตัว น่าเลย
ราชโอรสน่าสงสารมากเลย
เป็นเจ้าอยู่ดีๆไหม คนเราชีวิตไม่แน่นอน
อืม
เผลอแป๊บเดียวมาทัดวางแล้ว
โลกหนอโลก โชคชะตา
ดูต้นทางไว้นะ เดี๋ยวพวกมันเข้ามา
จอมราชา กุศลนราช
หนีจะไปยากค่ะ
ต้องหมดสิทธิ์ จากกษัตริย์ เมื่อกลายเป็นคน สัมสน โอ้ ชีวิต คิดชะไหน ใครหนอใคร ลิขิต ในเรื่อง คำสั่ง ประกาศสิทธิ์ ใช่ว่าผม สั่งสอน อย่าหลงโง่ งมงาย
รีบหนีจะไปยากค่ะ
นี่ทางอบาย อย่ามุก
กูยอมตายแล้ว
อย่าเห็นผิด
ถ้ามึงยอมตายแล้วใครจะรู้เลยราชโอรสวะ
เป็นทู ก
ไอ้แมว
ผลลัพธ์คือทุกข์ สะท้อน
ไม่ดีเขา
ท่านอย่า
ด้วย
ฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต ท่านเอ๋ยอย่าคิดเป็นพาน จงหมายวิมาน เมืองแมน
ดูต้นทางไว้นะเว้ย
เอาไว้แทน ฟูกหมอน อลาบยศ เงินทอง นั้นเป็นของ เราเมื่อไหร่ ไม่เห็น มีใคร เอาไปได้ เห็นมีแต่กาย ล่อนจอน ของเราที่แท้ ก็คือพระเพลิง เผาลางอยู่บนเชิง ตะกอน
ดูต้นทางให้ดีนะไอ้หมู
ป้องกัน
พระองค์ให้ดี
ช่วยเดียว
อย่าให้มีรอยขีดข่วนกัน เป็นเด็ดขาด
ทหารคุณหมูคุณแมว
พยาค่ะพยาค่ะ
ดูราชรถฉันไว้ด้วย
ไม่ต้องห่วงพยาค่ะ เรารีบหาทางหนีกันก่อนเถอะ
เจ้าเสประสม ปลอบใจ
ขอบใจเจ้ามาก
ดูต้นทางไว้ดีนะพยาครับ
พี่เอ๋ยอย่าได้ คลุ้มคลั่ง อย่าห่วงเลยลาชวัง
สีผสม
พี่อย่าไปหวัง นิวรณ์ บ้างเป็นเศรษฐี มีทรัพย์
นิดแม่
บ้างก็กราบ
ช่วยเดียวด้วยหนูกลั
เห็น
ว
อย่าร้องลูก อยู่กับเสด็จแม่นะคุณหมูคุณแมว
พยาค่ะ
เกิดแก่
โอ้
เจ็บตาย
คนทองดูต้นทางไว้ดี
คำพระพูดไว้เก่าก่อน
ได้
บ้างก็รัก บ้างก็นาย
โอ้ย
ไม่มี
เป็นไรมั้งพี่ยะคะ
อะไร
เด็ดพ่อ
แน่นอน
เด็ดพ่อ
น่าสงสารราชโอรสว่ะ
รีบหนีเถอะพระเจ้าค่ะ
เร็ว
ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวข้าศึกจะตามมา
ใช่
อย่ากลัวไปเลยนะเสด็จแม่เสด็จพ่ออยู่นี่
เตรียมตัวหมากัดแล้ว
ไปเถอะ หาลูก
รีบหนีกันเถอะพี่ยะค่ะ
ไปเถอะลูกเอ้ย
กุมารน้อยที่เขา
ต้องจะร้องไห้ทำไมลูกเอ้ย
ตกกระแตกไปเลยพระองค์
หนูแทบจะเดินไม่ไหว
โอ้โหลูกพ่อ
แผ่นดินมันร้อน เหมือนไฟ
ทนหน่อยนะ
เป็นไรนะลูกนะ
ไม่สุขกายเหมือนก่อน
ใจอกต้องอดทนลูก
เสด็จแม่อยู่ตรงนี้นะลูก
เมื่อตอนหนูอยู่ในวัง
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
ราชโอรส
เตรียมดูลายล้อมไว้ดี
ทหา ร
พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็นั่งรอมหน้า
ดูลูกด้วย
ไปไหน มีวอช่อฟ้า
เป็นอะไรนะลูก
มีนางระบำลำฟน
เจ้าอย่าเสียใจนะลูกเอ้ย
ใจเถอะโอรส
ไม่เป็นอะไรลูก
แต่พ่อหนูอยู่ ในพาย แดดก็เผา เท้าพอง
โอ้ลูกพ่อ
เสียงเลไล ลิงร้อง
อดทนหน่อยนะลูก
อย่าเมื่อแดดเนื้อ หายร้อน
ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่
โอ้โห ราชรถของพ่อ
หนูต้อง
เป็นไรนะ
เอามือ กายหน้า ยามเมื่อเวลาหนูนอน
ทำใจดีๆจะพยาค่ะ
เอ็นโว
รีบหนีเถิดพระเจ้าค่ะ
ยึดติดอะไรเลยล่ะ
หาหนีไปเร็ว
ข้าศึกกำลังตามมารีบหนีไปซะ
ไป ไป
ไป
ไปเร็วไป
หนี
หนีไป
เฮ้ยเอา
ตามไปเร็ว
เอ็นโว เอ็นโว
ไม่ได้นะลูก
หนีไปสิประตม
อย่าไปไหนนะพระเจ้าค่ะ
คนนั่นล่ะ มันหมดทางไปของเจ้าแล้ว ยอมสิโลลาบต่อข้าซะเถิด
ยอมแพ้ซะ
พมทัต
รงหนีไป
หลบพระยีพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้ายังไม่สะใจเจ้าอีกเลย บัดนี้ข้าบ้านแตกสลายขาด
องค์หญิงระวังตัวนะพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอร้องเถิด เห็นกับพระบิดาของเจ้าศรีประสม เห็นกับหลานของเจ้าทีคาวุเถิดปล่อยพวกเราไป
ตราบใดที่ข้ายังไม่ได้หัวของเจ้า วันนั้น ข้ามีวันมีวันนอนตายตาหลับอย่างแน่นอน
เอา
เข้ามา
เข้าไป ว่าเจ้าไม่ต้องข้าก็ต้องใจ เฮ้ย
ไอ้หยุด
สีผสม
พี่น้อง
สีผสม
พี่น้อง พระมเหสี
สีผสมสีผสม ตายแล้วตายอะไร การสีผสม
อย่าเข้าไปค่อยๆค่อยๆ อย่าเข้าไป
สีผสมเมียฉัน ถึงว่างวาย สีผสมไม่นะ ไม่นะ สีผสม เพราะผมมาทัด อนุชา ใจร้ายเออ เออ สีผสม
ใจเย็นๆนะลาโจร
สีผส
อย่าเข้าไปไปนะนะ
ม
เดี๋ยวไม่เห็นมันจะฆ่าพวกเราเอา
แม้แต่พี่ในไส้ ยังไม่เว้น เว้น กรรม
อย่าร้องเดี๋ยวเขาได้ยิน ลาโอรสอย่าร้อง
สะใจสมใจเจ้าแล้วสินะ แม้แต่พี่ของเจ้า เจ้ายังไม่เว้น เจ้า เจ้าฆ่าพี่เจ้าได้อย่างไร
เจ้าบอกว่าข้า ข้าเป็นคนฆ่าพระพี่นาง แต่ต้นสายปลายเหตุทั้งหมด
สีมาโซ
มันมาจากเจ้า มันมาจากเจ้าคนเดียว ส่วนพระพี่นางศรีประสม ก็ลุ่มหลงมัวเมาในตัวเจ้า ไม่คิดถึงแผ่นดินบ้านเกิด ไม่คิดถึงอนุชาเยี่ยงข้า ยอมเอาชีวิตเข้าแลก กับไอ้คนที่ทำลายบ้านเกิดเมืองนอน
เอาสิ บัดนี้ ข้ากษัตริย์กุศลราช
หลาน
ไม่ใช่กษัตริย์อีกต่อไปแล้ว เป็นแค่สามัญชนคนธรรมดา บ้านแตกสลายขาด มาที่จนตอก เจ้าทำลายซะเถิด อย่าได้ไว้ชีวิตมันเลย ถ้าวันข้างหน้า มันมีเรี่ยวแรง มันจะกัดเจ้าได้ ฆ่าเขาอีกสักคนสิฆ่าเลย
ไม่เรากลัว อีกไม่นานเกินรอ ชีวิตของเจ้ามันก็จะจบลง แต่ชาวโกสัมพีทุกคนจงฟังข้าณ เพรานี้ เสวตฉัตรแห่งโกสัมพีได้หักสะบั้นลงแล้ว ศพของพระพี่นางศรีประสม ก็จะถือว่าไม่ใช่ศพของคนกบิลพัสอีกต่อไป จะเป็นตายร้ายดีอย่างใดข้าไม่สน อัตพร
พระเจ้าค่ะ
จับตัวกุศลนาราช ไปกักขังเอาไว้ พรุ่งนี้ก่อนพระอาทิตย์ ตรงหัว ข้าจะกุดหัวมัน ด้วยมือของข้าเองที่ป่าต้อง
รับด้วยเกล้า
สีมาสมไม่
ไป
อย่า
ไป
สีมาสม
ไป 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 ไป
สีมาสม
ไป
เด็ดแม่ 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 เด็ดแม่
องค์หญิง พี่หนูทำไมไม่ช่วย
เด็ดแม่เลยอ่ะ
ใจดีๆไว้
เห็นแม่ เห็นแม่ตื่นขึ้นมาคุยกันทีกับโอ้ที่มันเจ้าค่ะ
ทีคาวุ
ราชโอรสพระพุทธเจ้าค่ะ
ทำใจดีๆไว้พี่ยะค่ะ
ทำใจเย็นๆก่อนพระพุทธเจ้าค่ะ บัดนี้เสด็จแม่ได้สิ้นสวรรคตลงแล้ว
เห็นแม่
แต่ว่าตอนนี้ เสด็จพ่อของท่านนั้นกำลังถูกนำตัวไปที่ตะป่าตอง เพื่อจะสั่งประหารชีวิต ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ที่เขาจะทำยังไง
เราช่วยกันหักกิ่งไม้ เพื่อมาคุมศพของเสด็จแม่ไว้ก่อนเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ราชโอรส ไหนๆมันก็ไหนๆแล้ว ในเมื่อเสด็จแม่ของราชโอรส สิ้นสวรรคตลงไปแล้วจะร้องไห้เป็นน้ำตาเป็นสายเลือด เสด็จแม่ก็ไม่ฟื้นกลับคืนมา
เด็ดแม
เอาอย่างนี้สิหลาน
่
เอาศพของเสด็จแม่อย่างที่หมูมันพูดเนี่ย เอาไว้ตรงนี้ก่อนเอากิ่งไม้มาคุมศพไว้ก่อน และเราเร่งไปดูการประหารเสด็จพ่อ ถ้าเกิดเรามีโอกาสช่วยเราจะได้ช่วยองค์กษัตริย์กุศลราชได้
เด็ดแม่ ยังไงก็ได้หมู
ไอ้หมู หักกิ่งไม้สิ
ช่วยดีกับหมูหน่อยนะ
ไม่น่าตายเลย
เด็ดแม
เล่นเรื่องเดียวก็ตายซะแล้ว
่ ที่เขาจะอยู่กับใครเสด็จแม่
ทำใจดีๆไว้หลาน
หากกิ่งไม้ คุมศพ
ขนาดเป็นเจ้ายังตายเลยเห็นไหมเนี่ย
เอ่ ยมารดาว เอ่ ลูกมี โอกาส เมื่อใด
ใจดีๆไว้
ลูกมีโอกาส เมื่อใด เออเออ เออ เออ จะมาเผา เออ เออ เอยจะ มาเผา เด็ดแม
สาธุ
่
ได้ดวงวิญญาณองค์หญิงสุด
เด็ดแม่
ทำใจดีๆไว้เถอะน้อง หลาน ได้ยินไหม ที่พมทัตมันกล่าว เรารีบไปดูการประหารของเสด็จพ่อเราหักกิ่งไม้คุมศพไว้ที่นี่ก่อนถ้ามีโอกาสเราค่อยกลับมาทำการเผาศพแม่ไปไปช่วยเสด็จพ่อก่อน ไปหลาน โอ้หญิง โอ้หญิง
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ